อ่าสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ มีเครื่องลูกค้านะครับ โทรไปตามนะครับ ให้ไปดูกลางนาเลยเขาบอกว่าเครื่องหมุนไม่ติดนะครับ ติดแป๊บเดียวนะครับ ติดเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ อ่า ติดแป๊บเดียวดับนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูอาการหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ จากที่ผมสันนิษฐานนะครับ ไม่น่าพลาดนะครับ น่าจะชาร์ปละลายนะครับ อาการแบบนี้นะครับ บางที ชอบไปเดินรอบเบากันมากเกินไปนะครับ พวกเครื่องนะครับ คิดว่าจะประหยัดน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับ อ่า คือถามว่าประหยัดไหมนะครับ มันก็อาจจะประหยัดแต่ว่ามันก็เสี่ยงต่อเครื่องนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับเวลาเครื่องร้อนเนี่ยน้ำมันเครื่องมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าเครื่องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าถ้าเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม <coughs> อ่านะครับ เป็นไงพ่อ เดี๋ยวดูที่ ใช่ไหม โอ้ดำว่ะ โอ้โหเป็นร่องเลยเดี๋ยวเราดูชาร์ปหน่อยดิ โอ้ลูกเลิกนี่ เอาชาร์ปไม่มีมาเหรอ อ่ะนะครับดูจากสภาพลูกนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลื้อแป๊บนึงดีกว่านะครับเพราะว่า น้ำมันมันมันโปะก้าอ่าข้ออยู่ด้วยเลยมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ที่ผมมือลูบไปแล้วนี่ คือมันเป็นร่องเลยนะครับแต่ละลายแน่นอนนะครับอาการนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้ลื้อมาแล้วนะครับนี่บอกนะครับ ข้อเหวี่ยงละลายชาร์ปละลายนะครับ ข้อเหวี่ยง ดูสีเหมือนก็ยังไม่ใช่ของแท้นะครับ อืม อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเจียข้อแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เจียเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็เป็นไซส์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ยังถือว่ายังไม่ข้ามไซส์นะครับ นี่นะครับจุดที่เขียนไว้ที่ ตัวตัวถ่วงข้อเนี่ยนะครับ เวลาเปลี่ยนปุ๊บจะได้จำได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปล้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจะประกอบเลยนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าของก็แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ลูกปอกว่าจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าลูกสูบมันก็ลายๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องอ่าลุงแจ๋วนะครับอ่าเดี๋ยวดูที่ว่า น้ำมันเครื่องขึ้นดีไหมควงก่อนนะ กินแรงดันหน่อย อ่านี่มาแล้ว หนักไม่หมดนะ
หนักๆยังไม่แก้
เออหนักๆเดี๋ยว ต้องแก้เรื่องตัวยกวาล์วนะครับอ่ะ มันจะหมุนไม่ไหวเนี่ย อ่าโอเค เกียร์เรื่องดันนะครับขึ้นดีนะครับ แค่ควงนี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ อย่างนิ่มๆเลยนะครับ แม่นะครับเดินเบานี่สนิทกิ๊บเลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ